คนเขาดวงคืนนะมือเนี้ยบอกเลยตาย
คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก พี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 อีแหลกพีพีอีแหลก สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกครับตอนนี้ผมอยู่กันที่เชียงใหม่อยู่แต่อยู่ส่วนไหนวะ
แถวแถวกาดสวนแก้ว
นี่เหรอกาดสวนแก้วเหรอแต่ไม่มาคนเดียวนะวันนี้เราจะมียูทูบเบอร์สุดสวยน่ารักสมุนดุมสมุนสมุนอมกึ๋ยมาด้วยนะฮะแต่เขาอยู่ไหนกูหาไม่เจอ อยู่ไหนวะตัวเองเห็นเปล่าอยู่ไหนอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชิคกี้พายเองค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเชียงใหม่นะคะ
ตก
เฮ้
โอ้ย
เฮ้
ตกใจ
เฮ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ไป
ค่ะ
พาพี่ไปกินไหนคะ
อุ้ยวันนี้นะคะทุกคนพี่พีทมาที่เชียงใหม่ทั้งทีนะคะชิคกี้พายมีร้านที่อร่อยอร่อยสุดๆที่ชิคกี้พายชอบที่สุดนะคะชิคกี้พายจะเลือกแค่สามร้านนะคะ
ตามร้านพาพี่ไปแต่สำคัญตอนนี้คือพี่กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะทำยังไงให้ฟังชิคกี้พายรู้เรื่องดี
โอเค โอเคค่ะพร้อมไหมอ่ะ
ไปเลยไหมรถแดงแรงฤทธิ์เขาบอกว่ามาเชียงมาถึงเชียงใหม่ต้องนั่งรถแดงใช่ไหม
ไปเลย ใช่มาเชียงใหม่ต้อง
ใช
นั่งรถแบนเชียงใหม่ค่ะ
่ใช่ เอ้ยรายการกูดูตื่นเต้นขึ้นมาเลยว่ะพอชิคกี้พายเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยมา เออมันมองมีแบบ power
เอ้ย energy มันเยอะว่ะมึงแบ่งให้พี่กูทีดิเอะอะแม่งจะนอนตลอดเลย
ตึงตึงเอามามันว่ะ
ตุ๊บตุ๊บ
ตึงตึง
อืม
ตึงตึง
ตุ๊บตุ๊บ
กูไม่รู้มึงตื่นเต้นเป็นกิจวัตรหรือว่ามึงแดกม้ามา
ตื่นเต้นกับชิคกี้พายว่ะเออมานี่เล
มามามาลงลง
ย มานี่เลยมานี่นี่
ทางนี้ค่ะโอ้เขาให้ไปทางโน้นนะโอ
ไปไหน
อ้าวไอ้เอ้ยข้ามถนนกันอย่างนี้เลยอุ้ยรายการ
เค
โอ้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเลยโอ้แม่
โคตรเลียว
ขอบคุณค่ะ ลุงคะหนูไปเฮือนม่วนใจค่ะ
ไปไป
โอเคไป
เขาบอกไป
ลุงแม่งไปหมดแหละเพราะลุงแม่งชอบเหมา
เออไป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 ขึ้นขึ้น ชิคกี้พายก็คือคนเชียงใหม่เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
เอาอย่างอย่างที่เราเราตะแกเราจะไปอะไรชื่อร้านอะไรนะ
เฮือนม่วนใจ
ม่วนใจ
เกินม่วนใจเราต้อง
ค่ะ ใช่ร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะพี่เพราะว่าเขาอะเปิดมาแล้วนานกว่าหนึ่งร้อยปี
เฮ้ย
ฮะจริงเหรอไม่ปิดเลยเหรอ
ไม่ปิดค่ะ
เปิดแม่งค้างไปร้อยปี
โอเค
ถึงแล้ว
ถึงแล้ วอาหารเหนือแท้ๆเลยเจ้า
โอ้ย ไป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  ร้านปิด
เอ้ย
ร้านปิดวันพุธ
เขา
ตกลงมึงคนเชียงใหม่ไหมเนี่ย
ที่จริงมันก็เปิดแหละพอรู้ว่ามึงสองตัวจะมาเขาเลยปิด
ร้านต่อไปร้านต่อไปร้านไหนร้านไหน
ลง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 
ไปออกกระจูเลย
โอ้โอ้สูอะ
ดูสิฝรั่งดูหนูเยอะเลยอะเขาคิดว่าหนูไม่เต็มอะพี่
ไม่ใช่แค่เขากูก็คิดแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ต้องยกให้ชิคกี้พายเลยนะเทปเนี้ยจริงๆพอเทปนี้ครับมาหาเจ้าถิ่นถึงนี่นะให้ชิคกี้พายมาเที่ยว
อืม กูว่าเจ้าเข้าได้แล้วตอนเนี้ยไม่ใช่เจ้าถิ่นหรอก
โอเคตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะคะโอกระจูค่ะ
เข้า โอ้ตัวฮะถึงแล้ว
เอ
สวยจังเลยอ่ะคนนั้นน่ะ
๊
คนไหนอะคนนั้นเหรอ
คนนั้นน่ะ คนนี้
อ้าวคนนั้นเหรอ
นี่คนนี้
เพื่อนหนูเองมาเลยพี่ชอบเขาป่ะนี่ไง
นี่เหรอ คนคนนี้ชื่ออะไรฮะ
ทำไมมาช้าจังเลยอะรอดูสิแดดร้อนมากเลยนะเนี่ย
อ้าว
เข้าข้างในเออร้อน ผมฮะ
มาแล้ว
แต่ชิคกี้พายจะจะ soft เสียงลงนิดนึงครับไม่งั้นเขาจะไล่ชิคกี้พายอยู่ข้างล่าง
เอาวันนี้ค่ะ
สเต็กซี่โครงสะพานโค้งฮะ
ของฮันน่าของฮันน่าอันนี้ค่ะ
เอานี้ด้วยเนี่ย
อกไก่ใบไทยมีหน้าครับผมส่วนมากไฮยีน่าชอบกินไก่อยู่แล้วนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ฮันน่า
ฮาน่า ฮาน่าเขามีอาหารแบบไทยๆด้วยใช่ไหมอาหารตามสั่งเขามีด้วยใช่ไหม
มีใช่ค่ะ
อันไหนอร่อยมากอ่ะ
อร่อยหมดเลยพี่บอกว่าเอาในเมนูนี้หมดเลยก็ได้ค่ะ
ปัญหาเรื่องกินไม่ใช่แต่ปัญหาเรื่องตังค์ใหญ่มาก อ่าสั่งไปแค่สิบสี่อย่างนำมาจากกี้สิบสี่อย่างไม่รวมน้ำนะไม่รวมเครื่องดื่มนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินที่ไหนต่ออ่ะ
ข้าวซอยนิมานเป็นข้าวซอยเดี๋ยวไปบอกเขาก่อนว่า
ข้าวซอยนิมมาน
cancel ครึ่งนึง
ไม่แคนนะไม่แคนครับมาแล้วใครที่อยากตามมากินนะผมร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
เอา ออกับจูค่ะ
เอากระจู
อันนี้สาขาอยู่ตรงแถวไหน
แอร์พอร์ตค่ะที่เชียงใหม่มีอยู่สองสาขานะคะสาขาแรกจะอยู่แถวที่บ้านชิคกี้พายอยู่นะคะแม่ริมค่ะแล้วก็
ใช่
อืม
สาขานี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปนอกเมืองนะคะ
อ๋อนี่
ผักเขาจะเป็นผักออร์แกนิกค่ะแล้วก็จานเขาจะใหญ่มากเลยค่ะ
อืม แต่ไอเมนูที่สั่งในแม่งเนื้อล้วนเลยไม่มีผักเลย โอ้
ว้าว
คือใครสั่งเนี่ย
ยังมียังมีอีกนะคะยังมีอีกค่ะ
ตอนตอนแรกในความรู้สึกพี่คือว่าอะไรป่ะพี่คิดว่าจานเนี่ยเราสั่งมาคือเท่านี้แต่ไอ้บ้าดูหน้าเลยมันพี่แรก
จานแค่นี้ใช่ไหมคะ พี่เล็ก
เต็มไปด้วยคนดังเชียงใหม่นะฮะตอนนี้
โอ้ ฮันน่าดูสิ
ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นชูวิทย์
อืม
โอ้จริงโอ้
อืม
โอ้ยตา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 ยอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยเนอะเส้นมันกรอบๆนะเฮียกินดิเฮียกินด้วยกัน อืม อืม เมื่อกี้ร้านหน้าเส้นกรอบอร่อยอยู่นะ
ๆอร่อยอร่อย
กรอบดีปกติผมไม่กินผักนะฮะ อันนี้คือ fish and chips เหรอ อืมปลา
เออกู
ก่อนดูโอ้โหดูจิ้ม ดูฮะ โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว
โดนลูกเดือดป่ะนะลูก
คือตัวน้ำซอสเขาอะอร่อย
ใช่
อร่อยเลย
ยังไม่หมดอีก
โอ้ไอ้บ้าเอานี่นี่
ยังไม่หมดเหรอ
signature signature ถึงเมืองเหนือต้องกินสปาเกตตี้ครีมไส้อั่วพี่เล็ก
นม
แป๊กเอ้ย อ่ะ โอ้โหขอให้ชิคกี้พายกินหน่อยนะเอง
เกรงใจพี่เขาเอาแบบเบาๆแล้วกันฮันน่า
โหเก่งใจ
อืมหูปาก มาฮะนี่เราทานโค้กโห เราตัดหน่อยนะเราตัดให้ชิคกี้พายดีกว่าเออ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้นะอาเดี๋ยวจิ้มซอสเองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุยคำโตๆนะคะพี่
อืมคนเขาดวงคืนนะมือนี้บอกเลยตาย
อุ้ยพี่ดูสิ
อืม
อืม อืม อืม ทำเองสิ
เหมือนเลยอะ โอ้ยพัด
เดี๋ยวก่อนทำไมล่ะ
แม่งทะเลาะกันแล้ว
อืม
เนี่ยแหละความสุขที่เชียงใหม่เริ่มมีนะฮะอันนี้เลยดีกว่า
อื ม
เฮียแม่งโคตรใหญ่อะ ว้าว เริ่มเหมือนสิงโตทุกวันทุกวันนะ อืมอืมอืม
ขอหน่อยไม่ได้หรอพี่ โอเคเอาอันนี้ก็ได้ ไปดูสิฮันน่า อืม
เฮ้ยเหมือนมีเสืออยู่สองตัวไม่เสือก็ปอบอะตอนนี้
โอ้ยดูสิ
เออ
โอ้ ย
โอ้ยดูดิ ไอ้บีมเจอนะคู่ว่ะ
เดี๋ยวเราไปไหนต่อกันดีครับ
เราไปไหนนะ เออ เข้าซอยนิมมานครับผม <laughs> มันบอกกูแล้วแต่มันนึกไม่ออกตายตายนี่เดี๋ยววันนี้ให้คนขับรถขับไปส่ง
ไหนคนขับรถ
นี่ฮะ
โอเคเดี๋ยวต่อไปก็เข้าซอยนิมมา
ไม่เป็นไร ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกับเฮียหงเดี๋ยวเรียกเชฟบี้ก่อนเดี๋ยวเรียกเชฟบี้ก่อนเดี๋ยวเรียกเชฟบี้เอ้ยของกู
นไป ไปไปไป
ต่อไป
อาชาชาชา
อะไรวะ
อาชาชาชาขอรักเอาไป ตอนนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ข้าวซอยนิมมานเย้เอ้าคนขับรถ
ข้าวซอย เอาคนขับรถมาขับรถ
เร็วค่ะ
ดู เก๊ก
อุ้ยทุกคนอุ้ยสีตกใจอะดูสิเมื่อกี้กระโปรงชิคกี้พาย
สีกระโปรง
กูไม่ได้มุดกระโปรงมึงกันกี้
เอ้า
สีเดียวกันเลยดูดิ
โอเคไปเลย
เอาไป
โอเคเอาไฮยีน่าขึ้นรถกับเราด้วยเหรอโอเค
หาหน้า
เอาฮันน่า
อ๋อ เอาไปฮะ
โอเค
ไฮยีน่านะไอ้ไฮน่านั่งหน้าเลย
นั่งเบาๆ
โอ้ยเฮ้ยดูโชกโชกรถพังเลยโชก
แล้วเมียกูคาดถึงไหมเนี่ย
ถึง
แล้วมึงก็ท้องด้วย
เอาไป
มึงจะไปไปไปโรงพยาบาลก่อนไหมเนี่ย
ไป
ไปคลอดก่อนเนี่ย
เอาไปฮะ
เย้
เย่อุ๊ยบังอ่ะชิคกี้พายไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้จริงด้วยโอ้
ดูดิ
โอ้โห
ย ร้านต่อไปนะคะทุกคนร้านนั้นอ่ะใครไปนะมันจะดังมากเลยนะพี่
ฮะ ดังดังไงดังไง
ก็
ดังป๊ะ
มีไมโครโฟนนะ
เห็นไหมพอคุณส่งปุ๊บยิงกี้พายช็อตปั๊บเลย
แล้วตอนนี้มาไกลไหมเฮียฮงครับ
ไกลไกลไหมเฮีย
ไม่ไกลไม่ไกล
รถติดไหมครับเฮียฮง
เราเราเราจะแวะฝากคันก่อนไหม
ข้าวซอยนิมมานนี่ค่ะแต่เร็บ
นินมา
เดี๋ยวไปข้างในดีกว่าเนอะ
อุ้ยทำไมเขามองเราจังเลยอะแสดงว่าเราอะสวยค่ะนะ
ความมัน
สวยเหรอ
เสียง ไม่ไม่กล้าเสียงดังอะคนเยอะ
ชะชะชะ
โอ้
อะชะชะชะเธอรักออกไป
อ่ะ
มองใครคะ
มองตัวประหลาดร้านนี้เขาจะดังเรื่องข้าวซอยดูฮะให้ดูเมนูฮะ ว้าว ข้าวซอยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วว้า
ใครขโมยกิน
ว ฮันน่า
อ้าวฮันน่าเหรอ
ใช่
อันนี้ครับผมข้าวซอยเนื้อตุ๋นอันนี้ลาบคั่วอันนี้อะไรฮะ
โอเค แล้วก็
อ่องปู
ออมป
เอียสั่งเหรอ
ู
ใช่
นี่เป็นแกงเห็ดหอบเห็ดหอบอันนี้
เห็ด
ผักหวาน
ไข่กรอบเลยนะ
ผัก
ผักหวานไข่
ผัก
หวานโอ้
กรอบ
หวานไข่กรอบ
ผักหวานไข่กรอบ
เออ
อื
ซัดมาอย่างนี้เลย
ม
อ่ะปากกว้างๆนะเฮีย
โอ้ยมันปูอ่ะเฮีย
อ่ะกว้างๆเลยนะคะ
นี่คือมันปูล้วนๆเลย หมดเลย
อืม
โอ้เฮียจะซื้อทำไมเฮีย
อยากเล่า
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
ดีแล้ว
อันนี้เห็ดถอบค่ะ
เห็ดหอบอ่ะ
อืมให้มันดังเปาะในปากเลยนะคะ
อืม
ใส่ในปากแล้วป๊อปใช่ไหม
พี่
อืมอืม
อ่า
อืมพอเราเคี้ยวไปนะเห็ดมันจะพอบีบปุ๊บน้ำปิ๊กเฮ้ยอร่อย อร่อยเลย
ชี้พายกินแล้วนะคะ
เอาเลยค่ะ
ว้า
ดูดูอย่ามอง ไหนวะนี่ของฮาน่าสั่งใช่ไหมไม่ลองไม่จิ้มซอสเราต้องกินเปล่าๆดู
อืม อื
โอ้
ม อืมอืมเหนียวค่ะ
อืม อืม
อืม
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อื ม
ผักหวานไข่กรอบ
เออผักหวานผักหวานกับอ้อยอันไหนอร่อยกว่ากัน
มาเรามากินนี่กัน ลาบคั่วจะบอกว่าเป็นอาหารจานโปรดของผมนะฮะเป็นอาหารเหนือที่ผมชอบที่สุดได้เลยครับ
ไปบอกมึงตกมันเลยมึงอะ
อ่ะกินฮะ
อันน่าใจเย็นสิ
แล้วก็ ข้าวซอยครับผม
พี่เขาต้องใส่อันนี้ด้วย
เอาไงเอาใส่ใส่ จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บีบมะนาวนะคะเดี๋ยวบีบให้นะคะ
มะนาวเปรี้ยวก็เค็มได้อ่ะ
น้ำปลาไม่ต้อง
โอเคค่ะ
เชื่อผม
อันนี้นะคะลองชิมดูนะคะ
อืมแกงเห็ดหอบ
แกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดถอบเจ้า
เฮ้ย อ๋อครับเดี๋ยวเรามาเดินเล่นหาอะไรกินเล่นๆในซอยกัน
นิมมานนี่นะ
ทำไมเฮีย
โคตรหลายซอยเลยนะมึงก็เช่าจักรยานปั่นเชื่อกูขามันสั้น มึงเดินทั้งคืนจะไม่หมดอ่ะทั้งซอยอ่ะ อะไรคืออะไร
แม่งจุกแม่งจุก
ขอกินหลังได้ไหม
มึงขี่นี่ไงขี่ข้าจับตะแตนนี่ไง
ใครจะรู้ว่าเฮียหงปากคอเราร้ายขนาดนี้
เฮ้ยกูพูดตามเนื้อผ้าไงเห็นยังไงก็ว่าอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมกูจะบอกว่ามึงสูงกูก็ตอแหลใช่ไหม
อืม อืม
ไอ้เหี้ยกูยังลูกกอก
เดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเฮียองอ่ะเขาจะต้องกลับไปเฝ้าธุรกิจที่ร้านนะครับเพราะลูกน้องโกงเงินชิบหายไม่โป่งแล้วตอนนี้ <laughs> ขอบคุณเฮียฮงมากนะครับผมก่อนไปครับผมมี
ครับ
เนี่ย
ของรางวัลให้เฮียฮงหน่อย
มีลงมาอีกเหรอ
อ่ะเอาบินมาให้เฮียหน่อย ครับผมตามธรรมเนียมคนเชียงใหม่นะครับผมมาแล้วก็หนีไม่ได้นะฮะที่สุดท้ายเราปิดกันตรงนี้เลยดีกว่าก่อนอื่นเลยขอบคุณเฮียฮงก่อนดีกว่าโอ้โหที่อุตส่าห์มาเป็น แขกบ้านแขกเมืองให้ผมเพราะเขาเป็นเซเลบของจังหวัดนี้เลยนะครับไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเขานะครับเฮียฮงบะหมี่
พ่อมึงตา
เอ
ย
อไปพ่อตายเสียงแหลมนึกว่าโยน <laughs> และเรามาจบกันที่ตรงนี้เพราะว่ามื้อนี้เฮียฮงจะเป็นเจ้ามือให้เราที่นี่
เย้
จะมือป้อง มาปรึกษากูก่อน
ขอบคุณชิคกี้พายมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสนุกมากเลยค่ะ
โอ้อุตส่าห์มามามากินเป็นเพื่อนทั้งวันเลยนะตั้งแต่ฟ้าสางจนฟ้าดับโอ้โหสุดยอดมากชิคกี้พายฝากช่องชิคกี้พายเอง
เข้าไปหาใน YouTube เลยนะคะชื่อชิคกี้พายค่ะแล้วก็มีไฮยีน่าเพื่อน
ไฮยีน่า
อันน่าด้วยนะคะโอเค
และที่สำคัญก็อย่าลืมติด อย่าลืมติดตาม Peach Eat Laek ครับทางช่อง YouTube Facebook แล้วครับไป follow ไอ จี ที่ พี underscore eat underscore แหลกกันด้วยนะครับผมไปแล้วเฮียไปเลยเฮียเปลี่ยนใจมานี่จริงไปรู้ดิเดี๋ยวเฮีย
โอเคงั้นช่องนี้นะคะชิคกี้พายขอยืดเลยนะคะ
กูรำคาญอีนี่นะ
เอาไปเลยเอา